16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คดวงพลังงานนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินผู้ที่เกิดนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภราศีกันนะคะ วันที่ยึดถือตามแบบหลักสากลนะคะ ทางตะวันตกนะ ถ้าใครที่ มีพลังงานราศีหรือโหราศาสตร์ทางโหราศาสตร์ไทย นะคะราศีลัคนาราศีลัคนามังกรกันพฤษภเนี่ยนะคะถ้ามีพลังงานตรงกันคุณสามารถดูได้นะคะ ยินดีต้อนรับรับชมคลิปนี้ได้นะคะชาวมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ดังต่อไปนี้นะคะ22ธันวาคมถึง21มกราคมชาวพฤษภนะคะ20เมษายนถึง20พฤษภาคม <coughs> ชาวราศีกันนะคะ23สิงหาคมถึง22กันยายนนะใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์ก็จะมีนะคะอันนี้คือเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนะคะความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งดีสิ่งใด สิ่งดีสิ่งใดที่คุณจะพบเจอในเดือนเมษายนนะคะชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุไฟชาวธาตุลมชาวธาตุน้ำหมอแจนทำให้ครบไปแล้วนะคะใครจะเข้ามาในชีวิตความรักของคุณนะคะดูดวงความรักคนรักเก่าไปส่องกันได้นะคะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็นะคะขอบคุณสำหรับ FC ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลขอบคุณที่คนมาดูดวงส่วนตัวแล้วก็ตอนนี้นะคะ channel ของหมอแจนนี่ฮอตฮิตมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องทำเลขมงคลนะคะข้อ1นะคะงานเงินความรักนะคะแล้วก็ข้อ2ข้อ3ให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาอันนี้คือฮอตฮิตนะคะรีวิวไปชมได้ที่ช่องชุมชนนะคะ โอเคนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เอาละเราจะมาดูว่าสิ่งใดนะคะสิ่งใดนะคะแล้วก็ขอดูเป็นพลังงานที่สิ่งดีๆนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคุณมังกรนะคะคุณพฤษภคุณกันนะคะ เดือนเมษายนนะดาวพฤหัสนะคะ เดินดีเดินดาวพฤหัสเดินนะคะดาวพฤหัสย้ายวันที่29มีนาคมนะความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเอาละนะคะ เราจะมาดูไพ่พลังงานไพ่กันเนาะเป็นแบบเซติคอร์สนะ7ถ้วย5ดาบไม่ใช่5ดาบ5ไม้4ไม้ ว้าว ความรักความฝันในจินตนาการนะคะความรักความฝันในจินตนาการของคุณนะคะ การจากไปการกลับมาการเอามาให้หายนะคะการอยู่ที่หนึ่งแล้วก็การกลับมาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะการได้กลับมาอยู่สถานที่เดิมๆนะคะมีความเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะความสัมพันธ์ที่ใครที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะความจริงจะถูกเปิดเผยสามไม้เท้าอยู่ใต้สำรับนะคะ อันนี้เราจะมาดูเป็นแบบภาพรวมนะคะ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันนะคะอย่าให้ใครนะคะมาทำลายมาดับความฝันของคุณนะ มาดับฝันคุณอะนึกออกใช่ไหม เดี๋ยวนะ หมอเอาขาตั้งกล้องใหม่ก่อน ความรักความฝันของคุณนะคะงานนะคะมีโปรเจกต์มี passion อะไรก็นะคะให้ทำเป็นแบบเป็นทีมก็ได้นะคะถ้าทำเป็นทีมไม่ได้ก็นะคะไม่ต้องทำเป็นทีมทำเดี่ยวไปก็ได้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่พึงพอใจนะคะ บางทีคนที่อยู่ คนที่ เขาเรียกว่าคนที่ย้ายสถานที่อยู่นะคะสมมุติว่าบ้านเกิดอยู่นี่นะคะย้ายไปทำงานที่อื่นอาจจะมีการได้โยกย้ายกลับคืนมามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างสองสิ่งสองอย่างนะคะผู้หญิงนะผู้หญิงที่เกี่ยวพันนะคะผู้หญิงที่เป็นพลังงานของคนที่พูดตรงพูดจริงจังนะคะแล้วก็ผู้ชายนะคะ ความจริงจะเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างบางทีบางความสัมพันธ์หรือความรักหรือเพื่อนหรืองานหรือผู้ร่วมงานหรืออะไรประมาณนี้นะจะมีความจริงที่กระจ่างชัดนะคะ คนที่คิดว่าไม่ดีอาจจะเป็นคนดีคนที่คิดว่าดีก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะคะความจริงเปิดเผยนะคะดาวครูบาอาจารย์ทำงานก็นะคะจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะคนที่จะเรียนจะไปศึกษาต่อสามารถทำได้นะคะสมมติใครอยากจะเก็บเงินซื้อบ้านหรืออะไรเป็นความฝันในจินตนาการของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยมีสิทธินะมีสิทธิ์ที่จะซื้อนะแล้วก็คนไหนที่อยากทำธุรกิจเพิ่มอะไรก็ถ้ามีเงินสามารถโยกย้ายทำธุรกิจ1เป็น2อะไรแบบนี้ได้นะการอยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างสองสิ่งสองอย่างที่คุณจะเลือกนะคะเลือกดีๆแล้วกันเนาะสมมุติในความรักความสัมพันธ์ถ้ามันมี2คนเข้ามานะคะก็ดูดีๆแล้วกัน นะคะโอเคทีนี้เราจะมา clarify แล้วกันนะ7ถ้วยนะคะขอพลังงาน clarify นิดหนึ่งนะ7ถ้วย7ถ้วยบอกอะไรนะคะ7ถ้วยนะเป็นสิ่งที่เราวาดฝันไว้ความรักนั้นเราจับต้องได้ไหม มีปัญหาวุ่นวายอะไรต่างๆนานาที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะหรือว่าสิ่งที่เราคิดไว้สิ่งที่เราอยากได้มันจะเป็นไปตามความฝันในจินตนาการของเราไหมนะ โอเคเรามาดูกันเลย นะ โอเคเดี๋ยวขอ clarify นะ The World มีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะได้รับคำตอบนะคะเหมือนว่าสิ่งที่คุณรอคอยมันจะได้ถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะได้รับคำตอบไปในทางที่ดีเป็นไปในทางที่บวกบวกนะคะ การอยากจะเดินทางไปต่างประเทศการอยากจะไปรอใครสักคนหนึ่งมาหามาติดต่อก็จะได้รับผลดีนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อ5ไม้เท้าคืออะไรคะขอ clarify นะคะ5ไม้เท้า5ไม้เท้านะ 5ไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ คนที่เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่เข้ามาคนที่อยู่ห่างไกลนะคะเป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับเพศหญิงคนที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็การติดต่อสื่อสารหรือเราอาจจะเจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันตีกันยุ่งเหยิงนะนะคะ มีความไม่เข้าใจมีใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรานะคะต้องเขาเรียกว่ายังไงอะ ครอบครัวเขาละกันเนาะครอบครัว มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะความคิดขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างการทำงาน เป็นทีมหรือการที่เราไม่มีความสุขในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะมีใครบางคนอาจจะเดินจากเราไปหรือตัดสินใจเขาเจ้าชู้หรืออะไรประมาณนี้นะคะหรือนะคะเรา มีคนเข้ามาก็ได้มีคนเข้ามาแย่งเรา <laughs> เอาไว้ในทางที่ดีนะ เจ้าธาตุดินเรากำลังมีเสน่ห์ เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีใครหลายคนเข้ามาให้เราเลือกแต่เราก็ เขาเรียกว่ายังไงอะ เรากำลังรู้สึกคิดมาก กับคนที่เคยเดินจากเราไปอะมากกว่าเนาะโฟกัสเรื่องงานโฟกัสความสำเร็จแต่ก็คือ คนที่เข้ามามันเหมือนทำให้เราวุ่นวายใจอะเราอยากทำงานมากกว่าเราก็เลยเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากรักไมตรีเขาอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นความรักนะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือคนที่คบหาก็ครอบครัวเขามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของเรานะไม่ค่อยดีนะคะโอเคต่อมานะ สี่ไม้เท้าคืออะไรคะอาจจะมีการตัดสินใจอยู่เป็นครอบครัวแต่งงานหรือซื้อบ้านอะไรก็ได้ทำธุรกิจอะไรได้หมดนะสี่ไม้เท้าคือความสำเร็จความสมหวังอะไรประมาณนี้โอเคเรามาดู clarify กัน อ้าวสี่ไม้เท้าการงานประสบความสำเร็จ แต่ระวังมันอาจจะนะคะ คำพูดคำจาของใครบางคนหรือคนในครอบครัวจะทำให้คุณ เสียใจเสียความรู้สึกอ่ะเช่นคุณแม่คุณไหมพี่สาวคุณไหมน้องสาวคุณไหมนะคะระวังคำพูดคนในบ้านนะคะอาจจะทิ่มแทงใจคุณการงานคุณประสบความสำเร็จให้คุณมุ่งมั่นไปเลยนะคะอย่าฟังคำพูดของคนที่นะคะอาจจะเป็นผู้หญิงคนในครอบครัวคุณก็ได้เนาะทิ่มแทงใจคุณก็นะคะก็ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากยังไงเราก็มั่นใจอยู่แล้วเราว่าฉันสามารถทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้นะคะชาวธาตุดินเอาล่ะ2เหรียญนะคะถ้าคนที่ มีปัญหาทางด้านการเงินก็หมุนซ้ายจ่ายขวานะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นนักธุรกิจหรืออะไรก็พูดภาพรวมก็คือสามารถหมุนการลงทุนนะคะอันนี้มาสู่อันนี้ขยับขยายธุรกิจอะไรได้นะคะก็ผ่านไปได้นะหมุนซ้ายจ่ายขวาก็ได้หรือการโยกเงินจากบัญชีนี้เพื่อนะคะทำให้มูลค่าเงินเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ได้ด้วย หรือใครที่หายก็กลับมาความรักมันขึ้น2เหรียญแสดงว่ามันเป็นสถานการณ์ความรัก6ไม้เท้า6ไม้เท้าความรักที่เรารอคอยใครสักคนหนึ่งเนิ่นนานเช่น สมมุติว่าเราทำงานอยู่ที่หนึ่งแล้วเราก็อยากกลับบ้านเราก็จะได้กลับย้ายโยกย้ายไปอยู่ที่บ้านก็ได้หรือคนที่ความรักคนในครอบครัวแฟนเราไปทำงานอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสกลับคืนมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวคนที่จากไป มีโอกาสทักทายกลับมานะแต่บางทีอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนนะทุกคนหรือทุกท่านนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพรวมนะชาวธาตุดินเอาล่ะทีนี้เรามาดู ทีนี้เรามาดู5ดาบ ลืม5ดาบลืม4ถ้วย clarify ไปถึงนู่นเลยโอเคต่อมา5ดาบคืออะไรคะการติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารพูดคุย กับใครบางคน เพื่อนเก่าคนเก่าคู่ค้าเก่าหรืออะไร partner หุ้นส่วนคนที่เรารอคอยเอ๊ะทำไมมันเป็น energy พลังงานของเหมือนว่าการติดต่อสื่อสารคนที่เคยทิ้งเราไปที่เราไม่เคลียร์ก็ได้ที่เรามีปัญหาในอดีตเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้เรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรก็ได้คนที่เราแบบเฮ้ยอยู่ดีหายไปเลยอย่างเงี้ยก็จะกลับมาพูดคุยทักทายมีการเริ่มต้นใหม่อาจจะกลับมาเคลียร์อะไรที่มันค้างคาใจเราได้นะเคลียร์พลังงานพูดคุยมีการติดต่อสื่อสารมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะไรนะ ต่อมาสี่ถ้วยสี่ถ้วยการไม่พึงพอใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีใครเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ฉันไม่ได้สนใจฉันไม่ได้ชอบคือเรารอคนรักเก่าคนที่หายไปอะไรก็ได้หรือคนที่เข้ามาไม่ถูกใจไม่ถูกสเปคหรือบางสิ่งบางอย่างที่จักรวาลให้คุณคุณยังไม่พอใจเช่นงานเงินบ้านรถหรืออะไรก็แล้วแต่คือยังไม่พอใจอยากยังเอามากกว่านี้อยากได้มากกว่านี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะโอเค สี่ถ้วยขอ clarify ออกมาว่าอะไรคะ น่ะเห็นไหม เห็นไหมพอดีพูดว่าเงินอยากได้มากกว่านี้เห็นไหม อยากได้เงินมากกว่านี้10เหรียญเห็นไหมเนี่ยคุณอยากได้เงินมากกว่านี้อยากได้ความมั่นคงทางอนาคตนะเกิดการรอคอย อยากได้เงินลงทุนอยากซื้อบ้านก็ได้ ใช้คำพูดหาเงินสิใช้คำพูดนะคะคำพูดสร้างเม็ดเงินสร้างผลงานขึ้นมานะหรือการติดต่อสื่อสารก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะขออนุญาตพูดว่าจะใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์ในการติดต่อสื่อสารนะโอเค ต่อมาเราจะมา clarify ต่อนะ Queen of Swords Queen of Swords ขออนุญาตย้ายไปตรงนี้ก่อน Queen of Swords จะบอกว่าอย่างไรคะ Queen of Swords ขอ clarify นะคะ Queen แสดงว่าผู้หญิงที่มีอิทธิพลต่อคุณนะเกี่ยวกับเรื่องการงานให้ประสบความสำเร็จอะ ต้องมีอะไรที่ติดสินบนโอ้ยติดสินบนหรือว่าใต้โต๊ะนะติดสินบนหรือใต้โต๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไพ่บินไปไกลมากเลยอะ <laughs> ชาวธาตุดินเดี๋ยวนะหมอขอวางไมค์แป๊บหนึ่ง โอเคมันอาจจะดัง กอบแกบกอบแกบไหมอะ เดี๋ยวนะ โอเค Queen of Swords นะ การงานถ้าจะประสบความสำเร็จว้าวเขาคนนี้อาจจะนำพามาซึ่ง เงินก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่ผู้หญิงอาจจะให้โชคลาภเงินก้อนใหญ่ลอตเตอรี่อะไรก็ได้นะหรือว่ามีการจ่ายใต้โต๊ะหรือมีการแบบ เอาง่ายๆงานที่อะไรที่มันเป็นความลับ งาน <laughs> ธุรกิจหรือความสัมพันธ์อะไรก็ได้ที่ไม่บอกไม่เปิดเผยอาจจะนำพาซึ่งเงินก้อนใหญ่โอ้เงินก้อนใหญ่มาแล้วผู้หญิงจะให้โชคลาภ เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอะชาวธาตุดินนะโอเค ชาวธาตุดินการงานการเงินนะดีลกับผู้หญิงโอเคนะคะอาจจะได้มรดกตกทอดอาจจะได้อะไรก็ได้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ดินอะไรแบบนี้ เงินก้อนใหญ่อาจจะถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ ข่าวดีสิ่งดีก็คือเงินก้อนใหญ่ไพ่ใบนี้คือส่วนใหญ่มันมักจะได้เงินแบบลับๆเงินเสน่หาเงินลับๆหรือลอตเตอรี่ได้นะแต่ละคนจะออกแบบไหนก็หมอก็ไม่ทราบเหมือนกันนะชาวธาตุดินนะจ๊ะโอเคทีนี้เรามา clarify Two of Swords นะ Two of Swords บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะตัดสินใจสองสิ่งสองอย่างเห็นไหมอาจจะเป็นการลงทุนในอนาคตก็ได้เพราะมันมี Two of Pentacles นะเห็นไหมThe Chariot ก็คือรถบ้านที่ดินอะไรก็ได้สองสิ่งสองอย่าง บางคนอยากซื้อรถใหม่บางคนอยากขายรถเก่าซื้อรถใหม่บางคนอยากซื้อรถคันที่สองบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับรถหรืออะไรก็ได้ โรงงานอะไรเงี้ยคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรใช่ไหม โอเคเดินหน้าไปโลดแต่ใจคุณเนี่ยละล้าละลังเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละที่คุณจะลงทุนถ้าจะลงทุนนะแต่ในความสัมพันธ์เนี่ยมีคนสองคนนี่มาให้คุณเลือกซ้ายหรือขวาเอาไงดีวะเอาไงดีวะอะไรประมาณนี้นะ โอเคต่อมา The Devil โอเค Devil นะ The Devil นะสถานการณ์ ความสัมพันธ์ ความอยากมีความอยากมีความอยากรวยความอยากสวย ความอยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะความสัมพันธ์ที่หึงหวงยึดติดผูกมัดความรักเก่าที่ไม่เคยลืมเลือนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบ กิเลสอะไรของมนุษย์เรานะโอเคไพ่จะ clarify ว่าอะไรคะเอาล่ะโอ้ clarify ออกมาความสัมพันธ์เก่า การไม่เปิดใจการไม่ลืมเลือนกับความสัมพันธ์เก่ายังถือยังยึดติดไว้ชาวธาตุดินนะคะมีพลังงานชาวมังกรกับชาวพฤษภที่โดดเด่นเลยในนี้นะโอเคThe Devil บอกว่า เก้าไม้เท้าห้าถ้วย Empress โอ้ผู้ชายชาวธาตุดินนะ ไม่เคยลืมผู้หญิงคนนี้เลยอ่ะ แล้วก็ ขอพูดว่า บางคนนะแต่งงานไปแล้วหรือเปล่า แต่บางคน มีคนเข้ามาแต่ก็คือไม่กล้าเปิดใจอ่ะคุณกลัวความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกเศร้าเสียใจในอดีตอ่ะคุณยังยึดถือไว้ทำไมเนี่ยคุณถือไว้คุณถือคนคนนี้ไว้ใครเข้ามาคุณก็ไม่เปิดกำแพงให้เขาเข้าไปคุณยังมองความรู้สึกความรักที่เศร้าเสียใจถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมันเหมือนว่า เป็นคนไม่ค่อยสมหวังในความรักอ่ะข้อ1รักต่างวัยข้อ2คนต่างชาติข้อ3คนที่อยู่ห่างไกลข้อ4ครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาไม่เห็นด้วยข้อ5ความรักความสัมพันธ์ของเรามันจับต้องไม่ได้มันเหมือนอยู่ในความฝันในจินตนาการของเราเลยอ่ะจินตนาการของคุณเหมือนว่า เขาก็ฉันรักกันมากแต่ทำไมอยู่ด้วยกันไม่ได้วะไม่เข้าใจอะไรประมาณเนี้ยนะ โอเค เอาล่ะ The Hierophant มาโอ้ไพ่ใบสรุปของคุณเป็นไพ่ ที่มันเหมือนว่าอยากเรียนต่ออยากศึกษาต่อพบครูบาอาจารย์ทางสายชีวิตจิตวิญญาณก็ได้นะอยากจะดูดวงก็ได้หรืออยากจะเรียนต่อเรียนเพิ่มหรือ ค้นพบสัจธรรมค้นพบความรักชีวิตจิตวิญญาณอะไรของคุณแล้วค้นพบครูบาอาจารย์ แล้วก็ชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอะไรก็ได้นะทั้งหมดทั้งมวลโอเค มาค่ะ Clarify หน่อยสิ Hierophant ว้าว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 อ้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนคุณแล้วเอาล่ะมาละ The Hierophant ก็ได้ The Hierophant คุณดูสิโอ้คนโคตรขนลุกเลยอะ ใจคุณนิ่งมากขึ้นคุณจะสงบและไพ่ใบสุดท้ายของคุณนะเซติคอสนะสรุปนะว้าว The World เอาล่ะคุณจะรู้กฎของจักรวาลหรือกฎของมนุษย์กฎของการใช้ชีวิตคุณจะตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณค้นพบสัจธรรมเนี่ย The World เนี่ย complete นะ การสมมติว่าคนที่เรียนก็ต่อปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ยคุณจะจบได้อะไรที่ดองไว้คุณจะได้รับความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้คุณแล้วนะคะดวงเปิดให้คุณแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้คุณได้พบเจอแสงสว่างสิ่งที่ดีงามนะชาวธาตุดินจ๋าเดือนเมษายนนี้คือพลังงานที่ดีนะดาวพฤหัสดาวครูมาอยู่กับคุณด้วยแต่มันจะมีดาวของอะไรอ่ะ Devil มาด้วยก็คือเขาเรียกอะไรอะพระกับมารนะคิดแค่นี้ <laughs> นะโอเคทีนี้เรามาดูต่อนะ ขอไพ่ Angel หน่อย สิ่งดีสิ่งใดที่คุณจะพบเจอในเดือนเมษายนคะหลังจากดาวพฤหัสย้าย Angel ขอไพ่3ใบนะคะสิ่งที่คุณควรจะรู้เลย Angel อยากบอกอะไรคะ If you believe if you believe นะ เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ นะคะ meditation bring answer นะคะ คือการทำสมาธินะ การอยู่สงบ การอยู่เงียบ แล้วก็คิด ปิ๊งแวบขึ้นมานะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในจิตของคุณนะคะ คุณรู้สึกคุณมาถูกทางแล้วนะคะ โอ้ my god นะคะ สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม จะบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนเปิดทางให้คุณ abundance เนี่ยคือความร่ำรวยนะ ความสมบูรณ์พูนสุขนะ สิ่งที่คุณเคยทำมาในอดีต แสดงว่าผลบุญได้เกื้อหนุนคุณแล้วนะ ชีวิตคุณก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนะคะ ผลบุญผลกรรมของแต่ละคนเนี่ยนะคะ if you believe เนี่ยนะคะ meditation bring answer เนี่ยนะคะ แล้วก็ abundance นะคะ คนที่มาทาง ถือศีลอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าใช้ชีวิตในการที่แบบไม่ประมาท อยู่ในศีลธรรมมันดีงามแค่ศีลข้อ5พอนะคะ แบบเนี้ย จะได้รับสิ่งที่ดีแน่นอน ดาวพฤหัสจะให้คุณ เฉพาะคนที่เป็นคนที่ดีงามนะ อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมอะไรสำหรับคุณนะ คนที่ไม่ดีอ่ะจะไปจากคุณทั้งหมดนะ จะได้เจอคนที่ดีๆ จะได้เจอครูบาอาจารย์ มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมรอคุณอยู่นะ อันนี้เพียงคุณแบบเชื่อมั่นและศรัทธาเห็นไหมเชื่อมั่นและศรัทธาที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยตอบคำถามคุณในจิตของเราอ่ะ บางทีเราจะปิ๊งแวบ เฮ้ยฉันทำอันนี้ดีไหมเฮ้ยฉันคบคนนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เราจะไม่สับสน เราจะไม่แบบ เขาเรียกว่าไม่สับสนไม่ตีกันเหมือนอันเนี้ยไม้ห้าดาบเงี้ยแล้วก็ห้าไม้เท้าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ความสับสนหมดสิ้นไปจะเจอสิ่งที่ดีงามพบแสงสว่างนะ ความร่ำรวยรอคุณอยู่นะ ชาวธาตุดิน โอเค ถ้าใครจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ ไปอ่านรายละเอียดในช่องชุมชนได้นะ ราคาอยู่ใต้คอมเมนต์ใต้ description หวังว่าชาวธาตุดินนะคะ จะได้พบเจอสิ่งที่ดีงามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ